ออกจากที่พัก เพื่อไปหาอะไร ใส่ท้องซะหน่อย
กล้วยแอบล่อซื้อ
ทางดีมีเซเว่น
ไม่น่าใช่ สภาพนี้
ทางดีมีเซเว่นแต่ทางก็ดีนะแต่ขึ้นมาบางโค้งก็โอ๊กได้นะ นี่ทางที่เราขึ้นมาจากข้างล่างนะ จะเป็นสี่แยก แต่บ้านพักของเราตรงขึ้นมาทางนี้ เซเว่น
เซเว่น
ระวังรถ อ๋อพี่คนร้านขายร้านเราบ้านเรา
ใครจะจับจองที่พักตรงไหนโทรมาละกันนะครับ
นี่ไงบ้านพี่ทัก อันเขียวๆนะพ่อ ตรงนี้ไม่มีบอก ของเราก็ของเรายาวไปจนถึงบ้าน
บ้านสกาด ตลาดสด ตรงแยกที่มีเซเว่นนะ แล้วก็ผ่านโรงเรียน สกาดเข้ามา เหนื่อยป่ะเหรน
ไม่เหนื่อยนี่รถแค่นี้
ฮะ
เอารถลงมานี่ก็เต็ม เลนเลยนะ นี่จะสวนได้ไหมเนี่ย
รถถังเหรอ
สวนไม่ได้หรอกเออ
รถถังมา
สวนไม่ได้นะ
สวนไม่ได้อะสวนกับมอไซค์อะได้
อ่ะ เออ ใช่ไง ต้องแจ๊ดน้อยอ่ะ
ส่วนแบบแจ๊ดน้อยอ่ะ
เยี่ยเยี่ยอยู่เนี่ย
เย้ นั่งยังเก่งอ่ะ
คนในรถก็ต้องเอี้ยวตัวเลยแหละ <laughs> เดี๋ยวโดน
เหี้ยไม่เก่งแล้วไอ้สัสเหี้ยกระตุก
เออ
จ่ายเกมทีเดียวอยู่แล้วไหนๆก็จอดแล้ว
เฮ้ยทำไมมอไซค์ชอบเข้าไปหาตูดมึงจังวะ
สวยไงแจ๊ดน้อย
ฮะ
เหลือแจ๊ดน้อย
แต่หน่อยบ้านท้ายมันงาม
เออ
ชอบเหรอ่ะ
พวกบ้านเราเนี่ย
ตามแต่แจ๊ดนะ
ไม่ใช่ตามจริงอ่ะ
อ่ะเรามาถึ
คือแป้ โดนตุกตูดสองรอบนะ
งต้นโพของเราแล้ว
ไหนวะ
เข้าไป ขึ้นไปข้างบนป่ะ
ตลาด
นี่คือต้นโพ
อ๋อนี่คือตลาด
ที่เขาว่า
นี่ก็
ผมมีวัด
นี่ไงของสด เนี่ย
อะไรคือตลาดสด ต้นโพใหญ่ๆ
นี่ใช่ไหม
ใช่นี่แหละตลาด
เด่น
มีต้นหอมผักชีไหมเนี่ย
จากการ มีค่ะ มี5 บาท มีแหนมไหมคะ
นี่ไง ที่นี่มีแล้ว
รถมีพิซซ่า
แหนมนี่ก็มี
เออเอาดูดิ
แหนมเมือง
โอ้โหกูเนี่ย
นี่ไง อันนี้ขนมอะไรอ่ะ
เนี่ยมันมีสอง
ขนมเค้ก
ไม่ใช่ดิ
ขนมไข่เค้กไข่
นิ่มๆนะนิ่ม
เออเนี่ยนิ่มมาก
เอาไปแพ็คไง
เนี่ยพอไหมหรือดูดิ
นั่นถุงนั่นอะไร
860เดี๋ยวให้เขาคิดอันนั้นก่อน
สกาดคอฟฟี่ ขึ้นนี่ ไปดูวิวของร้านสกาดคอฟฟี่ คำเตือน การใช้สะพาน ผู้ใช้สะพานที่เป็นโรคหัวใจโรคความสูงโรคที่เกี่ยวกับการสูบฉีดโลหิตไม่อนุญาตให้ใช้สะพานสกาดคอฟฟี่ห้ามใช้สะพาน ยังก่อน เฮ้ยสบาย อย่ามองลงไปก็พอ โอ้เห็น เอาจริงๆนะกูก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดอยสกาดเขาหนาวเดือนไหนวะ
ถอดเสื้อดิวะ
ฮะ
ราชการ น้ำยังไม่อาบ
มึงถอดเสื้อสิ
ไม่อยากรู้เหมือนกันว่าดอยสกาดเขาหนาวเดือนไหนวะ
ไม่ไปอาบก่อน
ฮะ
นู่นน่ะถอดเสื้อไปนั่งเก้าอี้สูงน่ะ
ไม่บ้านตรงนู้นเขาจุดเผาอะไรวะทำไมควันมันมาเยอะขนาดนี้วะเนี่ย
เอาหน้าเข้าหอกเลย
<laughs> มีหนาวเปล่า มีหนาว
ดูในกล้อง
มีหนาวเปล่า
เออแจ็ค
มีหนาวเปล่า มีหนาวเปล่า ไม่เห็นหนาวเลยนะมินนะ ไม่ทำเวอร์ทำเป็นห่มผ้าห่มโอ้